ครับนะครับก็สวัสดีพี่ๆทุกท่านเลยนะครับวันนี้นะมาเจอกันนะครับ ก็หลังจากที่ลงนะครับลง อันนี้คือของเก่าเลยนะครับก็มาดูกันนะครับว่า จากวันที่ลงให้นะครับที่ ลงให้ก็คือวันที่สามนะครับมาวันแรกนะวันที่สามนะครับจากคลิปวันนั้นนะครับที่ลงให้นะครับได้เด่น เจ็ดกับแปดนะวันที่สามใครที่ยังไม่ได้รับชมก็ลองไปดูได้นะครับว่าให้จริงหรือเปล่าสร้างเลขขึ้นมาหรือเปล่านะครับคือเดินเลขให้จริงๆนะครับ อันนี้คือจากของเก่าเลยนะครับวันที่สามวันนั้นนะครับผลออกนะวันที่สามวันนั้นผลออกนะครับ ออกเลขนะครับสอง สี่เจ็ดนะครับข้างล่างศูนย์เจ็ดนะครับ ก็ วันนี้นะครับเข้าเจ็ดบนล่างเลยนะครับสำหรับเมื่อวานนะครับก็จริงๆได้อัดคลิปไว้ให้แล้วนะครับแต่ว่าไม่มีเวลาลงจริงๆนะเพราะว่าตอนนี้นะครับก็ฝึกงานด้วยนะครับก็ไม่ค่อยมีเวลาเท่าไหร่นะครับแล้วก็อีกอย่าง มันต้องใช้เวลาอัพนับเลยไม่ทันนะครับก็เลยพลาดไปนะครับสำหรับเมื่อวานนะครับแต่ตอนนี้เดินดีอยู่นะเมื่อวานได้ห้ากับหกนะครับเมื่อวานออก หกหกสองครับ หนึ่งเจ็ดนะครับ จะไหลเจ็ดหรือเปล่านะครับสำหรับ หวยฮานอยธรรมดานะครับอันนี้คือฮานอยธรรมดานะครับบอกก่อนนะครับหรือใครจะเอาไปเสี่ยงฮานอย วี ไอ พี อะไรประมาณนี้ก็ได้นะครับ มานะครับวันนี้นะวันที่ห้านะครับวันอังคารที่ห้านะครับจะได้เลขอะไรนะครับก็ ฝากติดตามรับชมนะฝากติดตามรับชมนะฝากกดไลค์กดแชร์กันก่อนเลยนะครับสำหรับใครที่ยัง ไม่รู้จะเล่นจากที่ไหนนะครับก็ สมัครข้างใต้คลิปได้เลยนะครับลิงก์สมัครอยู่ข้างใต้คลิปนะครับลองไปศึกษาไปดูกันก่อนก็ได้นะครับก็หรือถามพี่ๆเพื่อนๆก็ได้นะครับสำหรับใครที่บางทีนะผมอาจจะไม่ได้ลงให้นะครับก็ ทักกันเข้ามาในไลน์ได้เลยนะมาขอเลขนะบอกว่านิ้วขอเลขหน่อยอะไรประมาณนี้นะเพราะว่า คิดให้แล้วบางทีก็คิดไว้แล้วนะแต่ไม่มีเวลาลงนะถ้าเกิดเกินบ่ายโมงนะครับเกินบ่ายหนึ่งบ่ายหนึ่งนะครับก็ทักกันเข้ามาได้เลยนะครับสำหรับวันที่ห้านะครับได้เด่นสองตัวได้อะไรนะครับก็มารับชมกันนะครับวันที่ห้านะครับได้เด่นสองตัวนะครับ เลขวันนั้นได้เลขนะครับได้เลขนะครับเลขสองนะครับแล้วก็เลขสามนะครับเดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าวันนี้นะวันที่ห้านะครับ วันนี้วันที่ห้านะครับจะออกเลขอะไรนะครับก็ได้เด่นสองตัวนะครับตอนนี้เอาเด่นสองตัวไปก่อนนะครับก็เดี๋ยวจะกลับมาวางทุกหวยปกตินะครับตามปกตินะครับขอเวลาปรับตัวปรับสูตรนิดนึงนะเพราะว่าห่างหายไปนานนะครับก็เดี๋ยวรอหวยลาวออกนะครับเดี๋ยวจัดให้เหมือนเดิมนะครับก็วันนี้ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับใครที่ ชอบการให้หวยแนวนี้นะครับ ก็ฟันกันตรงๆ ไม่ไอเด่นสองตัวตรงๆอย่างนี้นะครับ แล้วก็เอาไปจับใส่เลขอะไรดูตารางวันอะไรประมาณนี้ก็ลองจับกันนะครับ ได้จากคนอื่นท่านอื่นมานะครับ เอามาจับกันก็ได้นะครับ วันนี้ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับใครที่ สนใจอยากเล่นนะครับ ก็ลองศึกษานะครับ ลิงก์สมัครอยู่ใต้คลิปนะครับ ก็ลองไปศึกษากันได้นะสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมนะครับ ก็วันนี้ประมาณนี้ครับ สวัสดีครับ